เลนอีกเลนได้ไหม ตรงป้ายโฆษณาฝั่งหนึ่งกับอีกบ้านหลังหนึ่งเขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วน้ำมันท่วมคอสะพานเข้าออกก็ไม่ได้ ถ้าท่านขยายตรงนั้นอีกช่วงหนึ่งท่านได้อีก4 เมตรหรือ5 เมตรเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ทำถนนเลียบคู่ขนานรถไฟไปสถานีรถไฟไปตลาดโลกรถไฟได้เลย ครับนั่นคือแผนที่เทศบาลแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าแผนอย่างนี้ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่า49สายนะครับกคงเนี่ยลองเปิดดูนะครับ จ้างเขาทำจ้างเขาศึกษาเมื่อวานนี้ผมดูสวกำพลเขาพูดเรื่องผังเมือง ผังเมืองเนี่ยใช้มาตั้งของแต่เขาไม่ได้เจาะในรายละเอียดแบบ ผมเจาะในรายละเอียดประกาศใช้เมื่อปี 2530 ครั้งแรกครั้งที่2ปี 47 ครั้งที่3ปี 2550 ใช้ถึง 55 หมดอายุพอหมดอายุปั๊บถ่ายโอนปัญหามันจึงเกิดครับความล่าช้าคือความไม่เป็นธรรม วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผอ.จรานุวัฒน์แล้วก็ท่านแก่นฤทธิ์ถือว่าท่านเป็นคนสมุทรสาครแล้วเป็นคนบางแพรกกับผมด้วยผมภูมิใจมากปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นท่านแรกนะคะขออนุญาตท่านต่อไปในรอบนี้เลยนะคะท่านที่อยู่ด้านหลังยกมือไว้นะคะ
เนี่ยตบเอาใจน่าดู
เราตะโกนนิดนึงนะคะ
อืมเนี่ย
ครับ
อืม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมนะ
งวดหน้าสวคนต่อไป
<laughs>
สวัสดีครับ
ไม่เอาดิ ตบท้ายแล้วตบท้ายดีตรงนี้นะ
ผมขอบคุณนะที่จัดงาน ครั้งนี้ขึ้นมานะครับก็คือ ที่ดินถนนกิจมณีเนี่ยนะฮะ ผมขอชี้แจงนิดนึง ถนนกิจมณีเนี่ย Google Earth ไปเขียนผิด ถนนกิจมณีเนี่ยมันเกิดขึ้น จากสมัยคุณแม่สลิมผู้มณี